เวลาเรามานะคะที่เราก็คือให้ดมกลิ่นอาหาร ที่อาหารจะเป็นระบบเครนอาหารเดินอัตโนมัติเรานี้จะประมาณ7รอบไปกลับค่ะความแรงของลมนะคะก็ควรจะอยู่600ถึง700นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปตรวจเช็คความสะอาดแล้วก็การจัดการภายในเล้าคิงเอกค่ะ
รู้ไหมคะการเข้าเล้าไก่ระบบปิดฟาร์ม EVAP จะต้องอาบน้ำก่อน แล้วทำไมถึงต้องอาบน้ำก่อนด้วยล่ะคะ
ที่เราต้องอาบน้ำก่อนเพราะว่าเป็นไปตามหลักการ Biosecurity นะคะอาบน้ำเพื่อเคลียร์เชื้อโรคนะคะอาบน้ำสระผมใส่หมวกให้ปิดหูนะคะแล้วก็ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ตัวไก่ในเล้าเราค่ะ
อย่างล่าสุดเมื่อกี้เราเพิ่งอาบน้ำกันเนาะวันนี้เราจะไปทำอะไรคะคุณหมอมีน
ไปตรวจเช็คอาการไก่ในเล้าแล้วก็ไปตรวจเช็คความสะอาดแล้วก็การจัดการภายในเล้าคิงเอกค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตามเรากันมาเลยนะคะ แล้วเมื่อมาถึงหน้าเรานะคะเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าที่เราใส่มานะคะเป็นรองเท้าใหม่ค่ะเพื่อกันไก่ข้างในติดเชื้อนะคะ อันนี้ เราก็หยิบรองเท้าที่ใช้ใส่เดินในเล้านะคะ จุ่มน้ำเปล่าค่ะจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะจุ่มกับปูนขาวนะคะต่อก็จะใส่รองเท้านี้ที่ผ่านการฆ่าเชื้อ3ขั้นตอนนะคะในการเดินในเล้าค่ะ เลี้ยงไก่ไข่ในโรงเรือนระบบปิด EVAP ดียังไงคะ
โรงเรือนระบบปิดของเรานะคะจะดีก็คือสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้ค่ะตามที่เราตั้งไว้เป็นอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสมรวมถึงแรงลมด้วยที่เหมาะสมสำหรับให้ไก่อะค่ะอาศัยอยู่ในเล้าแล้วก็จะทำให้ไก่เนี่ยสุขภาพดีรวมถึงผลผลิตไข่เนี่ยค่ะที่ออกมาถ้าอยู่ในโรงเรือนปิดหรือ evaporation อ่ะอุณหภูมิมันจะโดนควบคุมให้เย็นความชื้นน้อยอยู่เสมอผลผลิตไข่อะค่ะที่ออกมามันก็จะสดมากกว่าไข่ที่ไปอยู่โรงเรือนเปิดหรือว่าที่ร้อนกว่านี้ค่ะ
แล้วอย่างอันเนี้ยอุณหภูมิต้องอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าโรงเรือนประมาณนี้ค่ะก็คือไม่ควรจะเกิน29องศาค่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยววันนี้หมอมีนจะพาไปตรวจเช็คอะไรในโรงเรือนบ้างคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปตรวจเช็คมีอาการไก่แล้วก็ความสะอาดภายในเล้าแล้วก็การจัดการภายในเล้านะคะ
อันนี้ที่ฟาร์มคิงเอกอะค่ะมีการตรวจเช็คแบบเนี้ยทุกๆกี่เดือนกี่วันหรือยังไงคะ
ของเราจะตรวจเช็ครอบทำความสะอาดนะคะสัปดาห์ละ1ครั้งแล้วก็จะมีการให้คนเล้าเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยทุกวันตามหัวข้อที่กำหนดค่ะแล้วก็เรามาตรวจเช็คตามรอบค่ะ
เรียกได้ว่าการเลี้ยงเนี่ยต้องสะอาดจนกว่าจะได้ไข่ไปถึงมือผู้บริโภคก็คือต้องตรวจเช็คหลายขั้นตอนมากเลย
ใช่
อันดับแรกดูอะไรก่อนดีคะ
อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะดูเรื่องการจัดการก่อนว่าไก่เนี่ยค่ะต้องการการจัดการอะไรบ้างที่เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะคะอันดับแรกเลยก็คือจะมีอาหาร
อ่า
น้ำอากาศนะคะ ที่เราดูกันนะคะ 3 สิ่งนี้ของไก่ค่ะ
อาหารนี่เขากินกันกี่รอบเหรอคะ
อันนี้อาหารจะเป็นระบบเครนอาหารเดินอัตโนมัติ เรานี้จะประมาณ 7 รอบไปกลับค่ะ แล้วแต่เวลาที่เราตั้งเป็น auto ให้เขาเดินว่าเดินไปเวลาไหนเดินกลับมาหน้าเล้าเวลาไหน ถ้าสังเกตดูอะค่ะ อาหารก็มีให้ไก่กินนะคะ ปกติค่ะ เวลาเรามานะคะ ที่เราก็คือให้ดมกลิ่นอาหาร ในรางว่าปกติไหม ถ้าเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยหอมๆแบบเนี้ยค่ะ ก็คือปกติ หอมๆไม่เหม็นกลิ่นอับชื้น หรือว่าเป็นกลิ่นลาอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นการตรวจลักษณะทางกายภาพคร่าวๆว่าโอเค ก็ยังมีลักษณะเป็นเม็ดอยู่ อันนี้ถือว่าปกติค่ะ
โอเค ตรวจอาหารแล้วว่าไม่มีกลิ่นชื้น ไม่มีกลิ่นอับ จากนั้นไปตรวจน้ำกันต่อ ตรวจน้ำต้องเช็คยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ปกติอะค่ะไก่นะคะ จะกินน้ำตาม nipple ข้างใน nipple นะคะ ถ้าสมมุติว่าสัตว์บานมาตรวจอะนะคะ ก็จะต้องเดินไปที่ท้ายเล้าเลยเพื่อไปดูท่อ
ค่ะที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะนี่เป็นระบบน้ำที่เราเอามาให้ไก่รับประทานอ่ะ เราต้องดูแลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือเราอาจจะต้องสังเกตตามลูกลอยนี้ค่ะ มีลักษณะสีแดง ลูกลอยสีแดงนี้นะคะ ก็คือจะเห็นว่าถ้าลูกลอยอ่ะมีลักษณะขึ้นมาแบบนี้ประมาณเกือบเกือบเต็มแบบประมาณนี้ค่ะ หมายความว่าไก่อะค่ะ ตั้งแต่หน้าเล้าจนถึงท้ายเล้าอ่ะ มีน้ำกินเพียงพอแน่นอนค่ะ
แล้วน้ำที่เอามาให้ไก่กินนี่คือน้ำจากที่ไหนเหรอคะ
ที่ฟาร์มเรานะคะจะใช้เป็นลักษณะน้ำบนผิวดินก็คือมาจากคลองชลประทานนี่แหละค่ะแล้วก็เอามาเข้าบ่อพักน้ำเพื่อพักเชื้อโรคนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่สารตกตะกอนคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อ1ขั้น หลังจากนั้นไปเข้าแท้งพักน้ำต่ออีก1ครั้ง แล้วก็ผ่านระบบ RO นะคะ คล้ายๆกับน้ำคนที่ใช้ดื่มเลย แต่อันนี้เราเอาระบบ RO มาให้สำหรับน้ำไก่กินด้วย แล้วก็ผ่านคลอรีนไดออกไซด์อีก1รอบก่อนที่จะเอามาให้ไก่กิน เพื่อฆ่าเชื้อที่อยู่ในน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียโปรโตซัวอะไรต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าไก่เราเนี่ยกินเข้าไปแล้วปลอดภัย 100% แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่จะมาก่อกวนลำไส้ไก่ด้วยค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าฟาร์มคิงเอกนะคะมีการเลี้ยงไก่ดีมากเลยตั้งแต่อาหารยันน้ำเลยเนาะแล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิด้วย
ใช่
แล้วเห็นว่าแอบได้ยินมาบางครั้งเปิดเพลงให้ไก่ฟังด้วยอันนี้ช่วยเรื่องอะไรอะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเปิดเพลงให้ไก่ฟังเขาบอกว่าอาจจะช่วยให้ไก่อะไม่เครียดใช่ไหมคะ จริงๆแล้วช่วยลดอาการตกใจเฉยๆจากที่แบบว่าอาจจะมีเสียงดังหรือรบกวนภายนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะช่วยลดอาการไก่ตกใจค่ะ
ในส่วนของเรื่องที่3ที่สัตวบาลต้องดูเลยก็คือเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิ เราควบคุมอุณหภูมิยังไงบ้างคะ
โรงเรือนเรานะคะเป็นระบบปิดหรือว่า evaporation นะคะ ปกติระบบปิดนะคะ เราจะมีตู้ควบคุมข้างหลัง แล้วก็เราจะต้องมาวัดอุณหภูมิความชื้นที่จุดที่มีเซ็นเซอร์แขวนอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิกับความชื้น แล้วก็จะไปเชื่อมกับตู้ข้างหลัง ว่าอุณหภูมิกับความชื้นในเล้าเนี่ยเท่าไหร่ เราวัดเพื่อที่เราจะ calibrate ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าหรือมันต่างกันยังไง เพื่อที่จะได้จัดการถูกนะคะ จะได้เอามาควบคุมการลงของ cooling pad หน้าเล้าแล้วก็การควบคุมการทำงานของพัดลมด้วยค่ะ
นี้ดูอุณหภูมิยังไงอะคะ
อันนี้นะคะถ้าสมมุติเราจะเช็ค ถ้าจะดูของเซ็นเซอร์ตัวนี้ค่ะ ก็คือมันจะต้องไปดูที่ตู้ข้างหลัง แต่อันนี้ค่ะ เราจะใช้ kettle เป็นตัววัด อันดับแรกก็คือความแรงลมนะคะ ความแรงของลมนะคะ ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 700นะคะ รอเขาแบบว่านิ่งที่สุด จังหวะแต่ละอันอะมันจะไม่เท่ากันด้วยขึ้นอยู่กับตู้คำนวณให้เราว่าจะมีจังหวะ choke หรือว่าวิ่งเต็ม speed หรือเปล่าหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าได้ประมาณนี้ถือว่าปกติ
ก็คือมีความแรงลมปกติอุณหภูมิปกติ
ใช่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นความชื้น ความชื้นอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปกติค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เกิน 80
ความชื้นก็ต้องไม่เกิน80
ใช่
ความเร็วลมไม่เกิน800
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่ปกติอะคะเราต้องทำยังไง
ถ้าไม่ปกติก็ต้องไป calibrate ที่ตู้ท้ายเล้าแล้วก็มาสังเกตอากาศในเล้าว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็มาจัดการว่าเราจะเพิ่มแรงลม เพิ่มการทำงานของ cooling pad หรือเปล่า เพิ่มหรือลดอุณหภูมิยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าทุกเกณฑ์ที่เราเข้ามาจัดการการดูแลในเล้าเนี่ยไม่ปกติเราก็จะมีสัตวบาลดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะที่ฟาร์ม King Eggs ของเราอะค่ะที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่เรื่องดูแลอาหารดูแลน้ำดูแลควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเราทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรคะ ก็เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เขาเข้ามายันปลดออกไปเลยมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะเพื่อคุณภาพผลผลิตที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคที่จะมารับไข่ที่ King Eggs ของเรานะคะ